ครอบครัวใหญ่ที่อยู่ด้วยกันอย่างอบอุ่นนะฮะแต่ว่าความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวเนี่ยก็จะมีจุดเล็กๆเป็นจุดเปราะบางเล็กๆที่มันจะขยายใหญ่ขึ้นจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเรื่องนั่นเองครับ หนังตะลุง รีวิว Encanto เมืองเวทมนต์คนมหัศจรรย์ เป็นการ์ตูนแอนิเมชันนะฮะที่มีความสอดไส้ความ musical ลงไปในเรื่องด้วยนะผลงานการกำกับของตัวของคุณเจอรัร์ดบรัสนะฮะแล้วก็ไบรอนโฮวาร์ดนะฮะอันนี้ที่ฝากผลงานเอาไว้นะอย่างภาพยนตร์เรื่องเอ่อที่เคยกำกับเลยก็คือซูโทเปียนะฮะตัวของคุณเจอรัร์ดบรัสเนี่ยเอ้ยไม่ใช่สิตัวของไบรอนไบรอนไบรอนโฮวาร์ดเนี่ยเคยกำกับอย่างซูโทเปียมาก่อนนะเป็นสายทั้งสองคนจะเป็นสายอยู่คู่กับงานแอนิเมชันมาอย่างยาวนานเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของไบรอนเนี่ยก็เคยกำกับภาพยนตร์เรื่องลาพันเซลมาด้วยรวมไปถึงโบนะฮะที่เป็นไอ้หมาไอ้หมาที่มันเป็นฮีโร่นะฮะจนปัจจุบันนะฮะสองคนนี้มาร่วมงานกันในภาพยนตร์เรื่อง Encanto นะฮะ Encanto เนี่ยเป็น ถ้าปูพื้นเลยก็คือเป็นเรื่องราวของครอบครัวชาวโคลัมเบียครอบครัวหนึ่งครับที่มีการโยกย้ายถิ่นฐานมาครับมาอยู่นะมาณที่แห่งหนึ่งนะแล้วก็ในการโยกย้ายถิ่นฐานเนี่ยจากรุ่นยายเลยรุ่นยายรุ่นตารุ่นยายเนี่ยเขาโยกย้ายถิ่นฐานมาเนี่ยเขาก็หลีกหนีจากไฟสงครามเป็นสงครามกลางเมืองครับจนมาถึงเมืองเมืองเนี่ยที่ตั้งเนี่ยเขาก็ได้รับปาฏิหาริย์ได้รับพรวิเศษมาครับพรวิเศษเนี่ยมันถ่ายทอดสู่ทุกคนในครอบครัวของเขาครับมีตั้งแต่รุ่นของยายนะครับถ่ายทอดมาสู่รุ่นลูกรุ่นลูกนะแล้วก็มาเป็นรุ่นหลานนะแต่ละคนก็จะมีพลังพิเศษที่มอบให้แต่ละคนแตกต่างกันนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของแม่นางเอกเนี่ยก็จะมีความสามารถในการที่จะทำอาหารออกมานะแล้วก็อาหารนี่จะเป็นอาหารวิเศษที่สามารถรักษาทุกอาการป่วยได้นะครับน้าของนางเอกนะฮะน้าคนรองน้าผู้ชายเนี่ยครับจะเป็นคนที่สามารถมีญาณทิพย์มองเห็นอนาคตได้ครับผมรวมไปถึงน้าสาวครับไอ้คนเนี้ยจะสามารถควบคุมดินฟ้าอากาศได้แต่ว่าดินฟ้าอากาศเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงไปตามอารมณ์ความรู้สึกของคนคนนั้นนั่นเองครับอีกอย่างหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งก็คือมาถึงรุ่นหลานรุ่นหลานเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสองฝั่งนะฮะสองฝั่งก็คือฝั่งของแม่นางเอกกับของตัวของน้านางเอกนะฮะสองฝั่งเนี่ยก็จะมีครอบครัวออกมานะครับฝั่งของแม่นางเอกก็จะมีพี่สาวสองคนแล้วก็ตัวของนางเอกนะครับตัวของนางเอกคือตัวของมิลาเบลนะฮะมิลาเบลชื่อว่ามิลาเบลนะครับตัวของพี่สาวคนโตเนี่ยอลิซาเบธเนี่ยเขาจะมีความสามารถในการที่จะสร้างดอกไม้เสกดอกไม้ขึ้นมาได้ครับส่วนตัวของ เอ่อ พี่สาวคนรองชื่ออะไรผมจำไม่ได้แล้วพี่สาวคนรองเนี่ยความสามารถเขาคือมีพลังที่แข็งแกร่งมากๆเลยนึกว่าเป็นแบบซูเปอร์ฮีโร่เป็น The Hulk เลยนะครับมาทางฝั่งของน้านางเอกนะครับที่มีความสามารถในการเปลี่ยนแปลงดินฟ้าอากาศเนี่ยคนโตครับลูกสาวคนโตของเขาคือมีความสามารถหูทิพย์สามารถได้ยินทุกอย่างที่เกิดขึ้นแทบจะทั้งเมืองนี้เลยนะครับคนรองครับลูกชายคนรองของเขาคือสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงแปลงร่างได้นั่นเองแล้วก็น้องชายคนเล็กสุดของครอบครัวครับก็คือตัวของน้องคนเล็กสุดเนี่ยจะมีความสามารถในการที่จะพูดคุยกับสัตว์ได้นั่นเองครับในในครอบครัวครอบครัวนี้ทุกคนจะมีพลังพิเศษทั้งหมดเลยนะฮะแต่ว่าตัวของนางเอกเป็นคนเดียวครับที่เรียกว่ามีพลังมีความสามารถที่แตกต่างจากคนอื่นนั่นเองฮะเป็นความสามารถที่แตกต่างจากคนอื่นก็คือว่าทางครอบครัวตัวเองมีพลังพิเศษหมดเลยแต่ว่าตัวของนางเอกเนี่ยไม่มีพลังพิเศษเกิดขึ้นมาครับทำให้ความสัมพันธ์ของนางเอกและครอบครัวเนี่ยค่อยๆที่จะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนั่นเองครับเพราะเป็นแบบนี้นะฮะทางครอบครัวเนี่ยก็ ในในในทุกในทุกช่วงอายุมันจะมีช่วงอายุหนึ่งครับที่ตัวของผู้ที่เป็นเด็กเนี่ยจะต้องได้รับพรวิเศษนี้นะฮะแล้วก็บ้านเนี่ยบ้านของของนางเอกที่อยู่เนี่ยบ้านของมิราเบลเนี่ยเขาก็จะ เขาจะเขาจะมีมีแบบมันมีความไฮเทคอ่ะเออมันมันมีความไฮเทคแบบแปลกๆเออเรียกเรียกความไฮเทคได้ไหมเออมันมันเป็นบ้านเวทมนต์อ่ะมันเป็นบ้านเวทมนต์ที่มีความไฮเทคในการใช้งานใช้สอยประโยชน์ที่อยู่ในในในบ้านหลังนั้นนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นเรื่องย่อเรื่องราวสั้นๆนะที่อยู่ในในภาพยนตร์เรื่อง Encanto นั่นเองนะครอบครัวนางเอกก็ชื่อว่าครอบครัวมันดิกามันดิกาครอบครัวมันดิกาเนี่ยก็จะเป็นครอบครัวที่ประกอบด้วย จำนวนสมาชิกอยู่ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด คนนะสิบเอ็ด คนด้วยกันที่อยู่ในบ้านหลังนี้นะฮะสิบสอง คนสิเออมีอีกคนนึงอยู่ด้วยนะครับ เป็นครอบครัวใหญ่ที่อยู่ด้วยกันอย่างอบอุ่นนะฮะแต่ว่าความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวเนี่ยก็จะมีจุดเล็กๆเป็นจุดเปราะบางเล็กๆที่มันจะขยายใหญ่ขึ้นจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเรื่องนั่นเองครับเมื่อจุดเปราะบางในเรื่องเนี่ยมันขยายใหญ่ขึ้นครับมันทำให้สิ่งที่เกิดขึ้นในตัวอย่างของภาพยนตร์เรื่อง Encanto เนี่ยมันเกิดขึ้นมาจริงๆนั่นก็คือเหตุการณ์การสูญเสียพรวิเศษของทุกคนในครอบครัวไปนั่นเองครับตัวของมิราเบลนะฮะจึงต้องมาเป็นผู้ทำหน้าที่ในการที่จะตามหาพรวิเศษเนี่ยกลับมาคืนครอบครัวของตัวเองนั่นเองนะครับตัวของเออจะพูดว่าตัวของนี่แหละผมติดผมติดคำนี้วะ เพราะฉะนั้นนะฮะมาคอยติดตามกันแล้วกันนะว่าตัวของมิราเบลนะฮะจะมีวิธีการที่จะนำพลังพิเศษเนี้ยกลับมาสู่ครอบครัวด้วยรูปแบบไหนนะฮะในเวอร์ชั่นพากย์ไทยเนี่ยพากย์ไทยเอาไว้ดีมากๆเลยนะใครที่เป็นแฟนๆภาพยนตร์อย่าง ซูโทเปียนะฮะอย่างรายา and the Last Dragon นะฮะเรื่องนี้ดูแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนครับ เป็นครอบครัวใหญ่นะที่ดูแล้วสนุกนะจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้นะถ้าใครที่เป็นพวกอ่อนไหวอ่อนไหวผมเป็นคนหนึ่งที่ดูหนังแล้วอ่อนไหวเพราะว่าเวลาผมดูหนังเนี่ยผมจะเอ่อจะจะต้องจะต้องพกทิชชู่จะต้องพกกระดาษทิชชู่เข้าไปด้วยครับเอาไว้ดูแล้วก็คอยซับน้ำตายิ่งการ์ตูน Disney เนี่ยเดี๋ยวนี้ปัจจุบันเนี่ย ประมาทไปได้นะประมาทไปได้จริงๆนะถ้าไปดูแล้วเนี่ยบางครั้งนะฮะน้ำตาซึมโดยไม่รู้ตัวนะอีเรื่องล่าสุดที่ผมดู เอ่อของ Disney น่าจะเป็น Raya and the Last Dragon ร้องไห้ไหมร้องนะฮะดูสองรอบผมก็ร้องสองรอบ แต่ว่าก่อนนั้นนั้นที่ร้องไห้หนักมากที่สุดเลยก็คือโคโค่ครับไอ้โคโค่นี่คือแบบโอ้ ร้องไห้แบบหนักมากนะเด็กน้อยดูปรบมือสนุกสนานนะแต่ว่าผู้ใหญ่นั่งอยู่ข้างหน้านะโอ้โหร้องไห้สะอึกสะอื้นกันเลยทีเดียวนะฮะใครจำได้โดยเฉพาะไอ้ฉากร้องเพลงจำฉันให้ดี ดูแล้วร้องครับดูแล้วร้องจริงๆนะฮะใครไม่เคยดูโคโค่แนะนำเลยนะฮะทาง Disney Plus Hotstar นะฮะอีกสักครู่อีกไม่นานนะผมว่าเอ่อ Encanto เนี่ยก็น่าจะเข้าไปในใน Disney Plus Hotstar แล้วแหละแล้วก็ให้เราได้ดูกันอีกทีนึงอย่างเต็มอิ่มเลยนะฮะเดี๋ยวนี้ Disney เนี่ยเขาเอาเข้าไวนะสังเกตได้จากทาง Marvel เนี่ยพอจบไปประมาณสองเดือนหนังออกจากโรงแล้วเนี่ยมันก็จะเข้า Disney Plus ไปเลยนะครับเป็นอะไรที่ที่เป็นนิมิตหมายอันดีนิมิตหมายอันดีที่จะทำให้เราได้ได้ดูการ์ตูนแบบเนี้ยการ์ตูนดีๆแบบเนี้ย หลายๆรอบด้วยกันนะฮะดูเพื่อที่จะเก็บรายละเอียดหลายๆอย่างนะปัจจุบันนี้ดูการ์ตูนเนี่ยประมาทไม่ได้นะฮะผมไปดูอย่างโดราเอมอนนะไอ้ไดโนเสาร์ตัวใหม่ของโนบิตะนะโอ้โหนะผมก็ร้องไห้นะฮะร้องจริงๆนะฮะบางคนไม่ร้องเด็กน้อยไม่ร้องแต่ว่าผมดูว่าผมร้องนะผมเป็นคนซาบซึ้งกับอะไรง่ายๆแบบนี้นะฮะจริงๆแล้วเนี่ยผมซาบซึ้งมากเลยนะกับ กับกับภาพยนตร์ที่เขาเล่าเรื่องเรื่องความรู้สึกหลักสามอย่างของมนุษย์อ่านะฮะในโลกในศาสตร์ภาพยนตร์เนี่ยมันมีมันจะมีความรู้สึกมันจะมีความรู้สึกสามอย่างของมนุษย์ที่ถ้าเรื่องไหนเนี่ยเล่าทั้งสามเรื่องเนี้ยดันขึ้นไปมันสุดๆเลยดันดันดันแบบว่าดันให้มันขยี้มันถึงขีดสุดเลยสามเรื่องเนี้ยถ้ามีการทำให้มันดีสุดๆเลยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักมิตรภาพครอบครัวสามเรื่องนี้นะถ้ามีการดันให้มันถึงที่สุดได้นะผมบอกได้เลยว่าเรื่องนั้นน่ะกินใจมากๆเลยแล้วผมเป็นคนอารมณ์อ่อนไหวกับอะไรพวกนี้ด้วยนะฮะเป็นอะไรที่น่าน่าน่าสนใจน่าสนใจเวลาผมดูการ์ตูน Disney ปัจจุบันนี้ก็ต้องเตรียมทิชชู่นะฮะเตรียมทิชชู่เอาไปด้วยเพราะว่าร้องไห้ร้องไห้อย่างร้องไห้หนักมากฮะ ผู้ที่มาพากย์เสียงเรื่องนี้ก็มีหลายคนเลยนะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมก็เอ่อไม่ไม่ค่อยคุ้นไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่นะฮะอย่างตัวของผู้ที่มาพากย์เสียงเป็นมิลาเบลเนี่ยก็คือตัวของสเตฟานีเบียทริสนะฮะมีผลงานการผ่านภาพยนตร์มาอย่างเอ่อ The Lego Movie นะครับ The The Lego Movie ภาคสองนะฮะมี Ice Age Ice Age ภาค ภาคปี สองพันสิบหกนะเออนะฮะแล้วก็ เอ่อน่าน่าจะไม่ไม่ค่อยคุ้นนะครับไม่ค่อยคุ้นมี Catwoman Hunted อันนี้น่าจะ เอ่อนั่นน่าจะเป็นลักษณะของการ์ตูนแอนิเมชันด้วยเหมือนกันส่วนใหญ่จะจะมาจากทางเอ่อทีวีซีรีส์นะฮะมี Q-Force อ่านี่นี่นี่เรื่องนี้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 อ่า Maya and the Tree นะฮะจากทาง Netflix เรื่องนี้ไปดูไปดูได้อยู่ใน Netflix เรื่องนี้ผมยังไม่ได้ดูนะแต่ว่าสนใจนะครับแล้วก็รวมไปถึง Jurassic World Cretaceous Camp นะครับอันนี้ก็อยู่ใน Netflix ด้วยเหมือนกันนะฮะเป็นหนึ่งหนึ่งคนนะที่ผ่านผลงานการพากย์เสียงการให้เสียงมาเยอะพอสมควรนะส่วนใหญ่จะเป็นการให้เสียงทั้งนั้นเลยนะครับลองติดตามผลงานเก่าๆของเธอได้ส่วนในเวอร์ชันพากย์ไทยก็พากย์ไทยไว้ดีพอสมควรเลยนะครับแต่ว่าผมติดปัญหาผมติดปัญหาอย่างเดียวไอ้ Encanto เนี่ยผมติดปัญหาเรื่องเดียวเลยก็คือว่าไอ้ตัวนางเอกเนี่ย ไอ้ตัวนางเอกไอ้มิลาเบลเนี่ยผมดูหน้าดูหน้ามิลาเบลเนี่ยผมรู้สึกว่าเออเฮ้ยทำไมแกออกแบบตัวละครมาป้าจังวะ ความรู้สึกส่วนตัวนะความรู้สึกส่วนตัวแต่ผมเข้าใจแหละว่าเขาทำมาลักษณะของโคลอมเบียนะคนโคลอมเบียก็จะจะออกมาประมาณนี้แหละแล้วก็ถ้าถ้าพูดถึงเรื่องของความน่ารักตอนแรกๆผมก็เออเห็นเห็นเห็นหน้าปกแล้วแบบเอ้ยทำไมนางเอกเรื่องนี้มันดูป้าๆไงไม่รู้วะแต่พอไปดูเนื้อเรื่องอ่ะเฮ้ยผมชอบอ่ะผมชอบตัวละครตัวนี้ผมผมรักตัวละครตัวนี้มันเหมือนคนที่ผมรู้จักคนหนึ่งนะที่ที่นั่งอยู่หน้าห้องผมตอนนี้แหละนะฮะที่กำลังกำลังนั่งกดโทรศัพท์เล่นดูดูแท็บเล็ตอยู่ตอนเนี้ย หนึ่งเรื่องหนึ่งแอนิเมชันครับหนึ่งการ์ตูนแอนิเมชันที่ไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่งเลยครับที่จะทำให้คุณเข้าใจความหมายของคำว่าครอบครัวมากยิ่งขึ้นกับ Encanto เมืองเวทมนต์คนมหัศจรรย์ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง ILEXANDER Channel